ขอขอบคุณทุกๆคนนะ แล้วก็สำหรับ หกสิบสี่ Subscribe ฮะ สำหรับ channel นี้อาจจะไม่ค่อย เอ่อ แคสเกมมานานนั่นแหละ เนื่องจากว่าโน้ตบุ๊กของผมก็เกิดอาการแบบเปิดแล้วหน้าจอไม่ขึ้น แล้วก็โทรศัพท์ผมก็ค้างโลโก้อีกแล้ว ก็เลยได้โทรศัพท์มาใหม่ฮะ ทูสมาสามจุดห้าเนี่ยนะฮะ กระตุกหน่อยแต่ก็ ก็ดีกว่า ดีกว่าไม่มีอะไรอะเนาะ <laughs> นะครับ ก็อาจจะหวังว่าโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการซ่อม เพราะว่าต้องเก็บเงินอะไรต่ออะไรนะ มันก็ มันก็พอแพงพอสมควรนะ เพราะว่าการซ่อมโน้ตบุ๊กนี่มันไม่ใช่สามร้อยสี่ร้อยนะ มันโอ้โห ไม่รู้จะเป็นพันสองพันหรือเปล่านะ ก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็เนี่ย หกสิบสี่ Subscribe อ่ะ เนี่ย หกสิบสี่ Subscribe อ่ะ เนี่ย ที่ผมจุดเนี่ย หกสิบสี่ Subscribe อ่ะ ขอบคุณมากจริงๆอ่ะ แค่นี้ก็ดีใจแล้ว อาจจะไม่ถึงร้อย sub แต่แค่นี้ก็ถือว่าผมก็ดีใจแล้วนะ อาจจะหวังว่าผมจะอาจจะ cast เกมบนโทรศัพท์ไปก่อนนะ แต่ถ้าหากว่า เอ่อ โน้ตบุ๊กของผมเนี่ย เอ่อ หายเมื่อไหร่ก็จะต้องมา cast บนคอมเมื่อนั้น เอ้ย โน้ตบุ๊กดิ ไม่มีคอมนะ นะครับผม ขอบคุณจริงนะ ขอบคุณอีกครั้งนะ ไม่รู้จะพูดอะไรนะ แล้วก็รู้สึกดีฮะ รู้สึกดีแค่นี้ แค่นี้ก็พอใจแล้วนะ ก็สำหรับใครที่อยากดูคลิปของผมตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันก็เข้าไปนี่นะ K-onchi Gamer นี่ฮะ ก็จะเจอเลยฮะ แล้วก็กดปุ๊บนี่ก็จะมีวิดีโอตั้งแต่ล่าสุดจนถึงอันแรกฮะ แล้วก็ เอ่อ สามารถติดตาม เอ่อ สามารถกดแฟนเพจได้นะผมอะ ในวิดีโอนะ ในวิดีโอนี้ก็จะมีแปะลิงก์แฟนเพจของผมนะ แล้วก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะ สำหรับคลิปต่างๆอ่ะ ไม่ใช่คลิปเดียวนะ <laughs> แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากติดตามผมหรือว่าอยากดูผมเนี่ยก็กด Subscribe เลย แล้วก็กดในโทรศัพท์เนี่ยจะมีการกดแจ้งเตือนได้ด้วยนะ อันใหม่ล่าสุดนะ ของ YouTube นะ กดแจ้งเตือนเนี่ยปุ๊บ ถ้าเราอัพวิดีโอใหม่ปุ๊บเนี่ย เอ่อ คนที่กดการแจ้งเตือนเนี่ยมันก็จะขึ้นมาว่าวิดีโอล่าสุดของเราเนี่ยคืออะไรนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ไม่มีอะไรก็มาบอกขอบคุณทุกๆคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่กด Subscribe ผมอะ แล้วก็ผมอาจจะแคสไปตลอดเลยนะ ที่ไม่ไม่ได้หายเงียบนะ <laughs> นะครับผมมันมีปัญหาจริงๆนะ ก็ขออภัยทุกๆคนด้วย และใครที่ขอเกมที่ผมแคสนู่นนี่นั่นนะ ก็ขออภัยอีกครั้งจริงๆ เนื่องจากว่า เอ่อโน้ตบุ๊กก็ที่ผมพูดไปเนี่ยนะ เกิดปัญหาหน้าจอไม่ขึ้นนะ ก็ขออภัยจริงๆขออภัยอีกครั้งนะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ ก็สวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับผม เย่อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เนี่ยโปรแกรมบริษัทฮะ ของ Android ฮะ เข้าไปได้ มันมีสองอันนะ ของ Samsung ก็มี เฮ้ยว่าแต่หายไปไหนวะ เออ อ้าว <laughs> เฮ้ย ปุ่มหาย อ๋อ อยู่นี่นี่หว่า ไหนวะ นี่ บายละ